สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเบียร์แล้วก็มิตซูรุ่งเจริญนะคะวันนี้เบียร์อยู่ที่สต็อกรถนะครับ พามาดูในส่วนของตัว Mitsubishi Triton เป็นกระบะตัวเตี้ย4ประตูนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีขาวครับมาเริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงา piano black นะคะออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะดูเท่แล้วก็ดุดันมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะมิตซูบิชิเลยนะคะสำหรับคันนี้มาดูกันที่ด้านข้างกันเลยนะครับด้านข้างตัวนี้ล้อแม็กนะครับล้อแม็กมาจากโรงงานนะคะรุ่นนี้ครับในส่วนของตัวล้อนะคะเดี๋ยวเบียร์เช็คให้ว่าขอบเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวขอบ 16 นะคะระบบช่วงล่างเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับรุ่นนี้แล้วก็นอกจากนั้นนะคะตัวนี้ยังตีโป่งล้อมาให้ค่อนข้างที่จะดูดุดันมากๆไม่ต้องไปติดเติมเสริมแต่งในส่วนของตัวซุ้มล้อเลยนะคะตัวกระจกมองข้างค่ะเป็นสีดำเงาแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวมีขนาดค่อนข้างใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวข้อดีของมันก็คือเวลาเราออกจากซอกจากซอยเนี่ยทำให้เพื่อนร่วมถนนเนี่ยเห็นรถเราชัดเจนมากขึ้นนะคะมือครอบตัวนี้นะฮะไม่ต้องไปติดมือครอบแล้วเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะครับตัวมือเปิดประตูนะฮะด้านหลังค่ะในส่วนของตัวกระบะก็ดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็กว้างพอสมควรนะฮะออกแบบมาได้เหมาะสำหรับในเรื่องของการบรรทุกเลยนะครับสำหรับคันนี้นอกจากนั้นนะครับฝาท้ายกระบะก็เปิดได้ค่อนข้างง่ายครับไม่ได้หนักนะฮะรุ่นนี้ มือเปิดกระบะท้ายเป็นสีดำเงาครับแล้วก็มีพร้อมด้วยไฟเบรกให้ด้วยนะคะไฟท้ายยังเป็น LED ด้วยนะคะรุ่นนี้สำหรับในส่วนของตัวกระบะ Mitsubishi Triton นะคะ4ประตูคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูในส่วนของตัวด้านในกันต่อเลยว่าด้านในของเขาเนี่ยออกแบบดีไซน์มาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูในส่วนของตัวภายในของตัว Mitsubishi Triton คันนี้นะคะแผงคอนโซลออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้นะครับทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายมีลักษณะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วก็แผงคอนโซลยังตัดมาด้วยสีดำเงา piano black แล้วก็เสริมในเรื่องของความมีมิติด้วยสีบรอนซ์เงินมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอวิทยุคันนี้รองรับ FM AM นะครับแล้วก็เล่น CD ได้นะคะแล้วก็ระบบแอร์ครับ มีตัวปรับอุณหภูมิให้แรงลมให้ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้แอร์มันเป่าที่เท้าที่หัวหรือว่าทั้งเท้าแล้วก็หัวได้เลยนะฮะ ช่องต่อสาย USB ครับอันนี้มีให้1ช่องแล้วก็ช่องจ่อบุหรี่ไฟฟ้า1ช่องนะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะฮะนอกจากนั้นในส่วนของตัวพวงมาลัยยังสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับแล้วก็เข้าออกได้ปรับได้ถึง4ตำแหน่งเลยนะครับเบาะหน้าตัวนี้เป็นเบาะผ้าช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลายเป็นค่อนข้างที่จะสปอร์ตเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับสำหรับเบาะครับ ห้องโดยสารภายในดูกว้างขวางมากๆนะฮะนั่งได้สบายๆผู้โดยสารตอนหลังก็ยังนั่งได้ค่อนข้างที่จะสบายนะฮะ ห้องโดยสารกว้างครับรุ่นนี้ เหมาะสำหรับที่เป็นรถบรรทุกก็ได้รถครอบครัวนะครับนั่งได้หลายคนนะสำหรับคันนี้โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โปรโมชั่นนะคะว่าโปรโมชั่นของเขามีอะไรบ้างนะคะ มาต่อกันที่โปรโมชั่นของกระบะตัวเตี้ย 4 ประตู Mitsubishi Triton นะคะเกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ครับ และที่สำคัญครับ ออกรถโปรโมชั่นเริ่มต้นแค่ 29,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เครดิตดีนะคะ กู้คนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับคันนี้ 29,000 บาท เรายังมีแถมในส่วนของตัวชุดแต่งให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ามีชุดแต่งอะไรนะครับ อย่าลืมทักทายเข้ามาถามกันได้นะคะ เบอร์โทรด้านล่าง หรือจะ inbox มาหาทางทีมงานเราก็ได้นะครับ อย่าลืมกดคอมเมนต์นะฮะถ้าเกิดอยากรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวทีมงานแอดมินเราจะไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับทีมงานเราด้วย ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถสวยๆ รถดีๆ เข้ามานำเสนอให้กับลูกค้าครับ วันนี้เบนต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ